สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวที่มาเป็นกำลังใจ support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ และช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจ support ส่งพลังงานดีๆ energy ดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันด้วยนะคะ อยากให้ไพ่ยิปซีเป็น guideline ตอบคำถามภายในใจนะคะ ว่าไปต่อได้หรือไม่ได้แล้วก็รับไว้เป็นพลังงานนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนมีความสุขโฟกัสอนาคตยังไงคุณจะเจอคนที่ดีกว่าคนที่ใช่อย่างแน่นอนนะคะ อรุณสวัสดิ์นะคะ สวัสดีเช้าวันนี้ด้วยนะคะ เราจะมาเล่นใน topic ที่ว่าข่าวดีนะคะ ที่คุณจะได้รับจากเขาเร็วๆนี้ ข่าวดีที่คุณจะได้รับจากเขาเร็วๆนี้ 3 กองการ์ดดอกไม้นะคะ 1 2 3 นะคะ 1 2 3 ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ดึงดูดที่กองใดเลือกกองนั้น เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กับ topic ของเรา ข่าวดีจากเขาที่คุณจะได้รู้เร็วๆนี้มาดูกันสิ คืออะไรนะคะ มีอะไรบ้าง ข่าวดีจากเขาที่คุณจะได้รู้เร็วๆนี้ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ 7 เหรียญนะคะ Queen of Pentacles Nine of Pentacles โอ้เขาเฝ้ารอนะคะ เขานิ่งๆ เขาเงียบๆนะคะ เขาทำงาน เขาเฝ้ารอ วันแล้วก็เวลาโอกาสที่จะได้มา สร้างความสัมพันธ์กับคุณอยู่นะคะ เขาคิดถึงคุณอยู่แหละนะคะ คิดถึงว่าคุณตัวตนของคุณธาตุดินก็ได้ หรือว่าเขาธาตุดินก็ได้ คุณเป็นคนมีความมั่นคงมากๆนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะ มีหน้าที่การงานการเงินดีนะคะ ในแบบของคุณพร้อมทุกอย่างนะคะ เด็ดเดี่ยวแล้วก็เข้มแข็งนะคะ แล้วก็เขาอยากที่จะได้เดินทางมาหาคุณ มันจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่นิ่งๆนะคะ เงียบๆ น่าเบื่อซ้ำซากซะหน่อย แต่มันจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคง มั่นคงมากๆ แล้วก็มั่นคงในเรื่องการรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ เขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขาอยากเดินทางมาหาคุณนะคะ เขายังไม่ยอมแพ้เลยนะคะ เร็วๆนี้แน่นอนเขาอยากมาหาคุณเหลือเกิน แล้วเขาอยากติดต่อสื่อสาร นะคะ พูดคุย กับคุณ ยังอดทนรอวันแล้วก็เวลาวันนั้นอยู่นะคะ ที่จะได้มาเจอกัน การได้คุยได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ การเดินหน้าไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะ อย่างมีอิสระแล้วก็มีความสุขนะคะ ได้เดินทางมาหาคุณนั่นเอง การเดินทางการเป็นอิสระการได้มาแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะติดในเรื่องของปัญหาอะไรก็ตามแต่อนาคตยังมีความรู้สึกว่าเฝ้ารออยู่นะคะ ยังมั่นคงอยู่นะคะ มั่นคงที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ แล้วก็มั่นใจในความรู้สึกของตัวเองนะคะ ว่าจะเดินทางมา ว่ายังไงก็คือยังไม่ยอมแพ้นะคะ 7เหรียญมันเป็นการที่เฝ้าคิดถึงอนาคตนะคะ ถึง เมื่อไหร่วันแล้วก็เวลายังไงนะคะ ประมวลผลจินตนาการแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆนะคะ ว่ามันจะเป็นอะไรยังไง ว่าจะเป็นไปแบบไหน การที่จะได้เริ่มต้นได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แบบที่เขาต้องการแบบความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ ความสัมพันธ์แบบ จริงจัง มั่นคง ถึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ค่อย นิ่งๆ ไม่ค่อยแสดงออกหรือว่าอะไร แต่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง เขาเป็นคนมั่นคงอะค่ะ มั่นคงใจเย็น แล้วก็มีเหตุผล คนคิดเยอะนะคะ เป็นคน เก่ง คนฉลาดนะคะ เป็นคนทางไกลของคุณก็ได้ เป็นคนที่รักธรรมชาตินะคะ เป็นคนชอบเดินทาง หรือว่าสามารถเดินทางไปไหนมาไหนก็ได้บนโลกใบนี้ ทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่ง คนที่ฉลาดมากๆเลยทีเดียว มีทักษะ มีการพูดการจา มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขยันอดทน ทำงานเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คิดวางแผนในเรื่องของ การงานชีวิตของตัวเองนะคะ จะทำอะไร จะทำแบบไหนนะคะ เป็นคนที่สู้นะคะ สู้อดทน ขยันนะคะ มีอนาคตอย่างแน่นอน <laughs> ถ้าเป็นคนนี้นะคะ ไอ้ขยันแล้วก็อดทนขนาดนี้ ทำงานเก่งด้วยนะคะ สร้างครอบครัว สร้างตัวตนของตัวเองมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูดีๆว่าใครที่เข้ามาหาคุณตัวจริงหรือว่าตัวหลอกนะคะ ตัวจริงยังไงเขาก็ต้องอดทนรอคอยเจอคุณได้ อดทนซื่อสัตย์ อดทนที่จะรักษาความสัมพันธ์ ความมั่นคงภายในจิตใจไว้เพื่อรอเจอคุณนะคะ เพื่อที่จะมาหาคุณ เปิดเผยมั่นคงในความรู้สึกของคุณให้ ของเขาให้คุณได้รับรู้นะคะ อาจจะเป็นคนธาตุลมก็ได้นะคะ คนนั้นเนาะ ก็ ข่าวดีที่คุณจะได้รับรู้จากเขาเร็วๆนี้นะคะ เขายังคงนะคะ คนที่ทางไกลจากคุณออกไป คนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆ คนที่รักธรรมชาติ คนที่มีความสุขขยันขันแข็งนะคะ อดทน เขาธาตุดินก็ได้นะคะ เขามีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมนะคะ เขาอยากที่จะเดินทางมาหาคุณยังเฝ้ารอคอยอดทนอยู่นะคะ อยากที่จะเจอคุณมากๆ อาจจะนิ่งๆเฉยๆชาๆนะคะ แต่มีความมั่นคงในอนาคตนะคะ มองอนาคตมองความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่มั่นคงและก็จริงจังจริงใจชัดเจนนะคะ รอคอยการเดินทางมาหาคุณอยู่ทุกวี่ทุกวัน รอคอยว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงสถานการณ์หรือว่าสิ่งต่างๆเมื่อไหร่มันจะเป็นไปในทางที่ดีนะคะ มันจะเป็นไปแบบไหน แล้วก็เขาอยากพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณมากนะคะ อาจจะได้รับการส่งข้อความมาก่อน แล้วก็ได้มาเจอกัน นะคะ อาจได้รับการส่งข้อความมาก่อนที่จะได้มาเจอกันนะ แล้วก็มาคุยกันนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีปัญหาอะไรที่ต้องคุยนะคะ ต้องเคลียร์กัน ปัญหาอะไรที่มันไม่เข้าใจนะคะ ที่มันทำให้รู้สึกว่า คุณอาจจะแค่ keep in touch กัน หรือว่าไม่ได้คุยกันเลย นิ่งเงียบกันออกไปนะคะ คนทางไกลที่กำลังรอการเดินทางมาหาคุณ รอการที่ได้มาส่งข้อความได้แท็กนะคะ ได้มาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้ มีการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆอีกครั้งหนึ่ง ยังคงรักษาอยากที่จะไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์กับคุณอยู่นั่นเอง เฝ้ารอคอยวันแล้วก็เวลาที่จะมาถึงนะคะ อาจจะเป็นธาตุลมก็ได้ เพราะฉะนั้นความนิ่งๆเฉยๆ ความเฉยชา ความเป็นอะไรของเขาอาจจะมันเป็นแบบผู้ใหญ่แล้วก็มีความมั่นคงอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นดูด้วยว่าใครตัวจริงตัวหลอกแล้วก็ดูด้วยนะคะว่าเลเวลของเราไปถึงไหนแล้วนะคะ ยังไงก็ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็น guideline นะคะทุกคน อยากให้ทุกคนมีความสุขนะ แล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support เสมอนะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชม ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรา ข่าวที่คุณจะได้รู้จากเขาเร็วๆนี้ มาดูซิมีอะไรบ้างนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ ข่าวที่คุณจะได้รับรู้จากเขาเร็วๆนี้ สี่ดาบ การนิ่ง <laughs> นิ่งจังเลยนะคะ นิ่งทำไม นิ่งเงียบนะคะ นิ่ง นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว <laughs> นะคะ คนนั้นอาจจะเป็นนักวิศวกรก็ได้ นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนานะคะ ผู้ที่ทำธุรกิจ ผู้บริหารระดับผู้นำได้นะคะ คนที่มี10เหรียญนะคะ คนที่มีความมั่นคงหน้าที่การงานการเงินนะคะ มีฐานะดีนะ เป็นคนที่สมถะนะคะ ลุยๆ ทำงานเก่งขยันนะคะ บางทีเขาอาจจะสร้างเนื้อสร้างตัว ของเขามาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลย จนถึงมีวันนี้พร้อมทุกอย่างนะคะ เขาเป็นคนขยันมากค่ะ ขยันขันแข็งอดทนทำงานเก่งนะคะ เขาอยากบอกว่าตอนนี้เขาทำงานหนักมาก <laughs> ทำงานหนักมาก เพื่อทำให้อนาคตมั่นคง และความสัมพันธ์เขามองความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นแบบผู้ใหญ่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ นิ่งเงียบยังไงก็เป็นแบบผู้ใหญ่อะค่ะ มีเหตุผลชัดเจน ค่อยเป็นค่อยไป ใช้เวลานะคะ เป็นเครื่องพิสูจน์ด้วยนะคะ เขารอคอยการเดินทางมาหาคุณอยู่นะ อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้ค่ะ โอ้ ออกมาคล้ายๆกองที่1เลย เฝ้ารอวันแล้วก็เวลานะคะ การเดินทางมาเจอกับคุณ การปรึกษาหารือในเรื่องของอนาคตอะค่ะ การพูดคุยปรึกษาหารือเรื่องอนาคตด้วยกัน Temperance แม้ว่าตอนนี้มันจะเป็นการที่นิ่ง นะคะ นิ่งเงียบ นิ่งถอยออกมาคนละก้าว เพราะว่ายังทำอะไรไม่ได้นะคะ ยังมาไม่ได้ ขออีกหนึ่งใบ แต่ว่ามันคงใกล้ถึงเวลาแล้วค่ะ เพราะว่าวันเวลานะคะ 10ไม้เท้า เพราะว่าวันเวลามันเดินไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ละ เดี๋ยวก็เดือนใหม่ละ เพราะฉะนั้นมันมีความหวัง แล้วก็ความสุขรออยู่ ความหวังที่จะเป็นวันใหม่ นะคะ วันใหม่ฟ้าใหม่ วันที่ดีนะคะ วันที่เหมาะสม จังหวะที่ดี จังหวะที่ใช่นะคะ เขา ทำงานหนักมากตอนนี้นะคะ นิ่งไปเงียบไป เป็นอะไรที่เพราะว่ายังทำอะไรไม่ได้เลย ต้องสงบจิตสงบใจของตัวเองนะ อยากที่จะมาเหลือเกิน อยากที่จะพูดคุยกับคุณ อยากที่ติดต่อสื่อสาร อยากที่จะเคลียร์ปัญหา อยากที่จะ ได้มาปรึกษาหารือในเรื่องของอนาคตกัน ความมั่นคงของอนาคต เขามองความมั่นคง ความสุขสมบูรณ์นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็อนาคตมากๆ ขยันแล้วก็ทำงานเก่ง แล้วก็ตอนนี้ทำงานหนักมากนะคะ ทำงานหนักเพื่อที่จะรอเดินทางหรือว่ารอมาเจอกับคุณ การได้เฝ้ารอนะคะ การได้เฝ้ารอถึงอนาคตทุกวันนะคะ จินตนาการว่าจะเป็นแบบไหน การประมวลผลเหตุการณ์นะวันนี้มันจะเป็นยังไงนะคะ โลกของเราดำเนินไปยังไงแล้ว ถึงจุดๆไหนแล้ว เมื่อไหร่จะเป็น timing หรือช่วงจังหวะเวลาที่ดี การได้ห่างออกไป การได้นิ่งถอยออกไป มันได้เข้าใจความรู้สึกของตัวเอง การกระทำของตัวเอง การปรับนะคะ ในเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ความรู้สึก ว่าจะเอายังไง ว่าจะเดินหน้าไปต่ออะไรยังไงดี จะทำยังไง จะมีการวางแผนยังไงนะคะ อยากปรึกษาหารือกับคุณในเรื่องไหน อนาคตจะไปกันยังไงนะคะ อยากที่จะกระเถิบความสัมพันธ์กับคุณ การรอคอยการเดินทางการเริ่มต้นในความสัมพันธ์ การปรึกษาหารือในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ 10ไม้เท้า มันก็ใกล้ที่จะถึงจุดหมาย ใกล้ถึงวันเวลานี้แล้วนะคะ แน่นอน แปะเหรียญมันก็เป็นการรอคอยแบบทุกวันแล้วก็จริงจังนะคะ อย่างเป็นผู้ใหญ่อย่างมั่นอกมั่นใจอย่าง มั่นคงนะคะ นิ่งๆแต่มีความมั่นคงแล้วก็เป็นอะไรที่แบบผู้ใหญ่ชัดเจน คนคนนี้เขาจะมา support ดูแลคุณได้ทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเขามีพร้อมหน้าที่การงานการเงินนะคะ หน้าที่การงานตำแหน่งดี support ดูแลคุณทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ทำให้คุณได้เดือดร้อนหรือว่าลำบากอะไรเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเขามองเห็นเขาเป็นผู้ใหญ่เขาเป็นนักคิดนะคะ นักคิดเป็นคนคิดมากคิดเยอะ คิดมีแผนที่1แผนที่2ในชีวิตเสมอ การคิดการทำอะไรคืออดทนรอคอย ผลกำไรนะคะ ผลที่จะออกมาได้เสมอนะคะ คิดมากคิดเยอะเป็นคนจริงจังในชีวิต แล้วก็เป็นคนที่วางแผนทุกอย่างในชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ คำนวณอะไรได้ดีนะคะ เช่นการงานธุรกิจอะไรก็เป็นคำนวณล่วงหน้าว่าจะออกมาเป็นแบบนี้มันจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์หรือว่าการดำเนินในเรื่องของ ความสัมพันธ์มันก็น่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้ไปในทางแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะ เป็นหลักการเป็นผู้ใหญ่นะคะ ช้าๆค่อยเป็นค่อยไป step by step นะคะ ในสิ่งที่เขาคิด เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่รีบกับความสัมพันธ์ที่ดีหรือว่าอะไรที่มันจะออกมาก็ตาม ผลที่ดีช้าๆค่อยเป็นค่อยไปแล้วมันก็จะออกมาดีนะคะ มันจะเป็นอะไรที่คุ้มค่ากับการรอคอย แล้วมันก็จะมีความสุขมากๆเลยนะคะ เขาเป็นคนเป็นผู้ใหญ่มากๆจริงๆนะคะ ถ้าเขาเป็นเด็กกว่าคุณเขาก็จะมีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนจริงจังชัดเจน แล้วก็บางทีเขาต้องนิ่งเงียบไว้เพื่อที่จะได้คิดแล้วก็วางแผนอนาคตได้ถูก นิ่งเงียบไว้เพราะว่าใช้เหตุผลแล้วก็วันเวลา เพราะถึงแม้ยังทำอะไรไม่ได้เขาก็ต้องรู้ว่าจะต้องจัดการแล้วก็ต้องทำยังไง ตอนนี้จะต้องจัดการอะไรก่อน step ไหนก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นข่าวดีที่คุณจะได้รับรู้จากเขาเร็วๆนี้ก็คือจะเป็นการที่ได้เดินทางมาหาคุณ เขายังอดทนรอคอยได้เจอกับคุณอยู่นะคะ และการอดทนรอคอยนั้นมันก็ใกล้ถึงวัน ที่จะได้เจอเต็มทีแล้ว 10 ไม้เท้านะคะ ใกล้ถึงจุดหมาย ใกล้ถึงวันเวลานั้นแล้ว อดทนการรอคอยส่องคุณดูคุณอยู่นะคะ อยากปรึกษาหารือเรื่องของอนาคตกับคุณนะคะ อยากคุยกับคุณ อยากไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ รอคอยอยู่ เป็นการรอคอยนั่นเอง สิ่งที่เขาคาดหวังไว้คือการได้มาเจอกับคุณ การได้ปรึกษาหารือในเรื่องของอนาคตการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างมั่นคงในอนาคตนะคะ การไปต่อ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาก็ ต้องดูอีกทีว่าเมื่อไหร่และวันไหนเขาก็ต้องรอคอยวันนั้นเหมือนกัน และคิดว่ามันก็ใกล้จะมาถึงเร็วๆนี้แล้วแหละนะคะ ยังไงก็ฟังไว้เป็น guideline แล้วก็เป็นพลังงานนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอนะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ ข่าวดีจากเขาที่คุณจะได้รับรู้เร็วๆนี้ มาดูซิ คืออะไร ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่3 2ดาบ การนิ่ง <laughs> นิ่งอยู่นะคะ นิ่งทบทวน นิ่งคิด หนทางหาทางออกนะคะ ว่าจะไปยังไงดี จะไปแบบไหนดีนะคะ เลยทำให้คุณได้ตัดจบจากเขามาก็ได้ คุณเป็นราชินีดาบนะคะ เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งมาก นะคะ ตัดจบ ตัดก็คือตัดก็ตัดจบก็คือจบเข้มแข็ง มีเสน่ห์ มีความเป็นผู้นำนะคะ มากๆเลยทีเดียว ธาตุลมก็ได้ 10 ดาบ เขาคิดว่าสำหรับคุณมันจบลงไปแล้วนะคะ คุณตัดจบเดินออกมา แล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าอย่าทำให้คุณลังเล อย่าทำให้คุณลังเลหรือว่าคิดมากอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าทำให้คุณเสียใจ คุณตัดจบแล้วก็เดินออกมาอย่าง ง่ายดายมากๆ ถึงแม้จะเสียใจนะคะ ก็ยอม เพราะว่า คุณผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ไล่เลี่ยกับคุณนะคะ หรือถ้ามากกว่าก็จะเป็นคนที่มีสไตล์ที่ยังเด็กอยู่แล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยนะคะ เป็นคนที่ทันสมัยนะคะ แต่งเนื้อแต่งตัวทันสมัย ความคิดความอ่านทันสมัย ทำงานอะไรที่เป็น ทักษะการเจรจาการพูดคุย การคอนแทคติดต่อผู้คนนะคะ เขาเฝ้ารอคอยโอกาสวันแล้วก็เวลาอยู่นะคะ เฝ้ารอคอยเฝ้าดูโอกาสในมือนะคะ เฝ้าดูโอกาสที่จะได้ มาเจอกับคุณ ถึงแม้ตอนนี้มันเป็น The Hangman การได้นิ่งเงียบ การได้ทิ้งระยะห่างจากคุณออกไป ไม่รู้ว่าคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องราวปัญหาอะไรกันก็ได้นะคะ 10 ดาบ คุณเป็น9เหรียญด้วย คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงิน คุณมีเสน่ห์มากๆ แล้วคุณก็มีเซนส์ที่ดีนะคะ คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะอย่างมากมาย แล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ อีกในหนึ่งก็เหมือนกับคุณอาจจะเป็นคนที่ดูแบบว่า คุณเป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆค่ะ คุณมีเสน่ห์มากๆ แล้วคุณก็เป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวตัดก็คือตัดจบก็คือจบ happy กับชีวิตโสดนะคะ สามารถอยู่ได้ตัวเองได้ ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมี ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่คนทางไกลก็ได้ค่ะ เป็น The Emperor นะคะ ผู้ซึ่งเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ อายุห่างคุณ มากกว่า 10 กว่าปีก็ได้ หรือน้อยกว่าคุณ 10 กว่าปีก็ได้นะคะ เป็นคนที่นิ่งๆตรงๆนะคะ <laughs> นิ่งๆตรงๆเลย แล้วก็ มีความ อบอุ่นนะคะ แล้วก็จิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่อยากแต่งงาน อยากมีครอบครัว อยากมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายหรือ ของเขาหรือคุณก็ได้นะคะ เขาอยากดูแลแล้วก็อยาก take care คุณนะคะ อยากดูแลอยาก take care คุณ เป็นผู้ให้กับคุณได้ เป็นผู้ support กับคุณได้เลยทีเดียวนะคะ เขายังไม่ยอมแพ้เลยค่ะ เขารอคอยการได้มาเจอกับคุณอยู่นะคะ การเดินทางมาหาคุณอยู่ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ นะคะ แต่เขาคิดว่าคุณตัดจบเข้ามาแล้ว นิ่งนิ่งมาก คุณก็นิ่งมากเหมือนกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ได้ รอนะคะ เฝ้ารอโอกาสจังหวะอะไรในมือของเขา การได้มองเห็นช่วงจังหวะ หรือว่าโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่มันจะมาถึงที่มันจะเกิดขึ้น จังหวะที่ดีที่จะได้เดินทางพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เขายังคิดถึงคุณแล้วก็มีคุณอยู่ในหัวใจอยู่นะคะ อยากได้เริ่มต้น อะไรใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคุณนั่นเองนะคะ อย่าง จริงจัง ด้วยนะคะ อยากพูดคุย อยากเคลียร์กันนะ มีปัญหาอะไรกันที่ต้องคุยต้องเคลียร์กันหรือเปล่านะคะ การทิ้งห่างออกไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทิ้งห่างของเรื่องอุปสรรค นะคะ อุปสรรค ทุกอย่าง นะคะ ยังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ ยังมาไม่ได้ตอนนี้นะคะ ยังไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือว่าทำอะไรได้เลย แต่เร็วๆนี้สิ่งที่เขาอยากทำก็คือการได้เดินทางแล้วก็มาเจอกับคุณนะคะ ยังมีคุณอยู่ในหัวใจ อยากไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณ คุณมีเซนส์ที่ดีเขาก็มีเซนส์ที่ดีด้วยนะคะ คุณมีเสน่ห์ต่อใจเขามากๆเลย เขารู้ว่าคุณเข้มแข็ง รู้ว่าคุณเด็ดเดี่ยว รู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะทำในสิ่งที่มันถูกต้องแล้วค่อยเป็นค่อยไปแน่นอน เพราะว่ายังไงถ้า ไม่ชัดเจนไม่อะไรกับคุณ คุณก็ไม่สนใจเขาอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เขาจะเข้ามาคือเขาต้องเข้ามาชัดเจนแล้วเข้ามาเคลียร์นะคะ ชัดเจนแล้วก็เคลียร์บอกทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณรู้นะคะ แล้วก็ไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์แบบเท่าเทียมกันแล้วก็มั่นคงซึ่งกันและกันนะคะ ไม่งั้นมันจะ ไปต่อไม่ได้เลยนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ การรอคอยการเดินทางมาหากันการคิดถึงกันมันทรมานมากๆอยู่แล้วนะคะ ถ้าเขาคิดถึงคุณแล้วเขา ชอบคุณเขาตกหลุมรักคุณนะคะ คิดว่าเขาน่าจะตกหลุมรักคุณนะ เพราะว่าคุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คุณมีตัวตนแล้วก็มีเอกลักษณ์นะคะ เป็นตัวของตัวเอง มีทุกอย่างพร้อมอะค่ะ หน้าที่การงานการเงิน แต่งตัวมีไลฟ์สไตล์นะคะ มีเสน่ห์ มีตัวบุคลิกเป็นของตัวเอง มีความเป็นผู้นำ มีความเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็งมากๆ เขาชื่นชอบความเป็น ตัวตนของคุณ นะคะ ความเด็ดเดี่ยว ความเข้มแข็งนี่แหละ นะคะ มาสะท้อนถึงเขา มันตรึงตาตรึงใจเขา <laughs> นะคะ และนี่ก็คือข่าวดีจากเขาที่คุณจะได้รับรู้เร็วๆนี้นะคะ การได้เดินทาง มาเจอกับคุณ การอดทนรอคอยที่ได้มาเจอกับคุณอยู่ การพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ การรอคอยโอกาสในมือที่มันจะมาถึงอะค่ะ ว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะ เขายังเฝ้ารอวันนั้นจริงๆ แต่ก็กลัวแหละว่าคุณจะตัดจบเขาไปแล้วนะคะ แล้วก็ทิ้งระยะห่าง ต่างคนต่างทิ้งระยะห่างซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างได้มีเวลาคิดในเรื่องของ ความรู้สึกการกระทำของกันและกันนะคะณตอนนี้แล้วก็ที่ผ่านมานะคะทุกคน เขาเฝ้ารอจังหวะเฝ้ารอโอกาสเฝ้ารอสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในอนาคตที่จะได้มาเจอคุณอยู่นะคะที่จะได้เดินทางมาเจอได้ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกหนึ่ง step นะคะเพราะฉะนั้นก็ดูได้ว่าเราอยู่ใน step แล้วก็เลเวลไหนนะคะยังไงก็เขาอาจจะเป็นคนที่ต่างทางไกลกับคุณนะคะธาตุลมก็ได้เพราะคนอายุมากกว่าคุณนะคะหรือน้อยกว่าคุณนะแต่งตัวทันสมัยดูดีมีเสน่ห์ friendly นะคะและ <coughs> พ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะคุณกับเขามีความเหมือนกันแต่มีความต่างนะคะเขาถึงอายุมากเขาก็ยังคงมีไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัยดูดีอยู่เสมอมีเสน่ห์นะคะนิ่งเงียบแบบผู้ใหญ่แต่ก็เป็นคนสวีทหวานแล้วก็โรแมนติกเวลาที่อยู่ใกล้ๆคุณนะคะเพราะฉะนั้นฟังไว้เป็น guideline แล้วก็เป็นพลังงานนะคะอยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะจะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอนะขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ